เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายศุภณัฐ มีนชัยนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตเก้าบางเขนจตุจักรหลักสี่จากพรรคก้าวไกลครับ ต้องบอกว่าการขนส่งทางเรือนั้นเป็นวิธีการขนส่งที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดเนื่องและก็ครองสัดส่วนการขนส่งมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการขนส่งสินค้าของโลกเนื่องจากมีต้นทุนที่ต่ำกว่าการขนส่งในรูปแบบอื่นๆเส้นทางเดินเรือที่เป็นเส้นทางหลักๆก็คือการข้ามทวีปครับท่านประธานจากฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ในธุรกิจขนส่งนั้นเวลาย่อมมีมูลค่าครับแล้วก็การประหยัดต้นทุนได้มากก็ยิ่งดีคลองหรือช่องแคบจึงกลายมาเป็นทางลัดของหลายๆเส้นทางการเกิดของคลองสุเอซที่อียิปต์คือการที่เราไม่ต้องไปอ้อมที่แหลมกูดโฮปที่แอฟริกาใต้เสี่ยงโดนโจรสลัดปล้นแล้วก็ใช้เวลาในการแล่นเรือนานช่วยลดเวลาได้ถึงเก้าวันแล้วก็มีตู้คอนเทนเนอร์ยี่สิบฟุตผ่านกว่าสามสิบห้าล้านตู้ต่อปีรวมถึงช่องแคบมาลากาเองก็มีตู้คอนเทนเนอร์ผ่านกว่าห้าสิบสี่ล้านตู้ต่อปีแน่นอนรายได้จากการเก็บค่าผ่านทางรวมถึงอุตสาหกรรมอื่นๆอีกมากมายจึงมีรายได้มหาศาลนี่เลยเป็นแนวคิดที่ว่าไทยเราที่ได้เปรียบเรื่องของภูมิศาสตร์สามารถที่จะสร้างทางผ่านหรือทางลัดเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดของช่องแคบมาลากาของอินโดของมาเลของสิงคโปร์ที่เขาแชร์ร่วมกันเนี่ย ได้เราจึงเคยมีความคิดทั้งเรื่องของการ ขุดคลองไทยจนมาถึงการเป็น Land Bridge ถามว่า Land Bridge เนี่ยคืออะไร Land Bridge คือการเปลี่ยนแนวคิดจากการขุดคลองไทยที่ใช้งบประมาณ สามถึงสี่ ล้านล้านบาททำลายธรรมชาติรวมถึงมีประเด็นเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนเปลี่ยนมาเป็นทางลัดทางบกเพื่อช่วยลดเรื่องของระยะเวลาซึ่งจะทำให้การเดินเรือสั้นลงได้ถึงสี่วันโดยใช้เงินลงทุนกว่าหนึ่งล้านล้านโครงการนี้ประกอบด้วยท่าเรือสองฝั่งครับฝั่งตะวันออกที่แหลมริ้วจังหวัดชุมพรกว่า สามแสนห้าพัน ล้านฝั่งตะวันตกที่แหลมอ่าวอ่างจังหวัดระนองอีก สามแสนสามหมื่น ล้านพร้อมระบบยกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นลงอีก หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านและเชื่อมท่าเรือสอง สอง ต่อสองฝั่งเนี่ยแหละครับกว่าเก้าสิบกว่ากิโลเมตรด้วยรถไฟทางคู่และมอเตอร์เวย์กว่าอีก สองแสนสองหมื่น ล้านบาทด้วยเงินกว่าหนึ่งล้านล้านเนี่ยแหละครับเลยเกิดคำถามขึ้นในหัวผมครับหนึ่งเลยครับด้วยเส้นทางที่ยาวกว่าเก้าสิบกว่ากิโลเมตรกว้างกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเมตรใช้ที่ดินเกือบเกือบ เก้าพัน ไร่แน่นอนต้องกระทบกับที่อยู่อาศัยต้องมีคนโดนเวนคืนที่ดินและหลายท่านคงได้ต่ำกว่าราคาตลาดรัฐจะดูแลคนเหล่านี้อย่างไรครับ สองครับคือรายได้ที่เสียไปจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เพื่อนสมาชิกอภิปรายเรื่องของคาร์บอนเครดิตก็ดีเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดีบริเวณท่าเรือชุมพรท่าเรือระนองก็ดีรวมแล้วควรจะบวกเข้าไปในต้นทุนที่เราต้องเสียด้วยครับ สามครับคือเรื่องของการคมนาคมการเชื่อมโยงพื้นที่เนื่องจากแลนด์บริดจ์ตัดทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นลงระหว่างเหนือแลนด์บริดจ์กับใต้แลนด์บริดจ์จะทำอย่างไงสี่ครับรัฐอ้างว่าจะมีการจ้างงานถึง สองแส นแปดหมื่น ตำแหน่งนะครับไปเอาตัวเลขมาจากไหนครับจ้างงานคนในพื้นที่หรือนอกพื้นที่ครับเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติครับระยะเวลาที่จ้างนั้นจะอยู่ระยะสั้นหรือระยะยาวอย่าลืมนะครับว่าการก่อสร้างเนี่ยมันสร้างระยะสั้นครับไม่กี่ปีก็จบและคนงานเหล่านี้จะไปไงต่อครับจะตกงานหรอครับและการสร้างเรือจริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช้คนงานเยอะขนาดนั้นนะครับส่วนใหญ่เป็นการใช้เครื่องจักรซะมากกว่าอัตราการจ้างขนาดนี้ตัวเลขมาจากไหนห้าครับคือโครงการนั้นจะต่อยอดในการสร้างอุตสาหกรรมใหม่สร้างเศรษฐกิจใหม่ในพื้นที่ได้จริงหรือครับ หกครับคือรัฐอ้างว่า Land Bridge จะช่วยเพิ่ม จี ดี พี ที่ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แลกกับการลงทุน หนึ่งล้านล้านบาทคิดอย่างไรครับตัวเลขนี้มาจากไหน เจ็ดครับคือปัญหาเรื่องของภาระทางการคลังครับณเวลานี้หนี้สาธารณะเราอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกกับ ดิจิตอลวอลเล็ต กว่า ห้าแสน กว่าล้านของรัฐบาลเข้าไปก็จะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก Land Bridge อีก หนึ่งล้านล้านเข้าไปจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสูงกว่าสมัยต้มยำกุ้งนะครับเราจะไม่เหลือพื้นที่การคลังหรือ physical space ไว้สำหรับรับความเสี่ยงในการลงทุนในการแก้ไขปัญหาอื่นๆได้อีกเลยนะครับและข้อมูลจากแบงก์ชาติครับรายได้ในการจ่ายดอกเบี้ยณตอนนี้อยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกอีก หนึ่งจุดหก ล้านล้านเข้าไปของดิจิตอลและ Land Bridge รายได้จ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่เกินกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับหมายความว่ามีงบประมาณ หนึ่งร้อย บาทจ่ายดอกเบี้ยละ สิบสอง บาทเหลือเงินไว้ใช้จริงแค่ แปดสิบแปด บาทเท่านั้นซึ่งถ้าเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลกระทบต่อ credit rating ครับสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับสำหรับเศรษฐกิจไทยถ้าเกิดเครดิตลดลงนักลงทุนหนีเงินทุนไหลออกนะครับท่านประธานและถ้าเกิดรัฐจะใช้ระบบ พี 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 มอบสัมปทานให้เขาเราจะเป็นแบบลาวแบบพม่าแบบศรีลังกาที่จีนไปลงทุนหรือไม่ครับ แปดครับคือเราจะคืนทุนเมื่อไหร่ครับจากรายงานบอกว่า สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีตัวเลขที่สำคัญคือเรื่องของรายรับครับคำถามง่ายๆเลยครับเราจะสามารถแย่งลูกค้าจากสิงคโปร์และมาเลที่ใช้บริการอยู่แล้วมาย้ายมาอยู่ที่ไทยได้จริงหรือครับอย่าลืมนะครับว่าเขาคืนทุนกันหมดแล้วนะครับเขาสามารถดัมราคาแข่งกับไทยได้นะครับและเขามีอุตสาหกรรมทั้งเรื่องของการส่งท่อท่อส่งแก๊สมีเรื่องของท่อส่งน้ำมันมีเรื่องของโรงกลั่นน้ำมันอยู่นั้นอีกมีจุดกระจายสินค้าอีกในประเทศอื่นๆเขามี ecosystem ที่ครบ loop ซึ่งของเราไม่มีอยู่ในนโยบายนี้นะครับไม่อยู่ในแผนนี้นะครับเราจะแข่งกับเขาได้หรอครับจะมีตู้คอนเทนเนอร์กว่า ยี่สิบ ล้าน ที อี ยู หรือ ยี่สิบ ล้านตู้ผ่าน Land Bridge จริงๆได้หรือผมคิดว่าเราควรไปดีลกับเขาก่อนไหมครับดีลกับบริษัทเดินเรือบริษัทโลจิสติก either ให้เขาร่วมลงทุนกับเราหรือมาเซ็นสัญญากับเราว่าถ้าเราสร้างโครงการนี้เขาลงเขามาทำกับเราชัวร์ๆเขาย้ายมาผ่านเราชัวร์ๆเพื่อเป็นการ secure contract ไว้ก่อนเป็นการการันตี contract ไว้ก่อนว่าเราจะได้รายได้ชัวร์ๆดีกว่าไหมครับ สุดท้ายครับท่านประธานครับผมคิดว่าความซับซ้อนของโครงการและ คือผมคิดว่าความซับซ้อนของโครงการมีความจำเป็นที่เราจะต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาครับรวมถึงเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของรายงานระหว่างสภาพัฒน์กับสนคก็ดีที่ออกมาแล้วไม่ตรงกัน แต่ยังไงก็ดีผมอยากจะฝากนะครับทางกรรมาธิการวิสามัญทุกท่านด้วยว่าจุดยืนของกรรมาธิการคือมีความเป็นกลางนะครับท่านประธานเราไม่ควรจะมีธงว่าจะเห็นด้วยอยู่แล้วหรือไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับสิ่งที่รัฐบาลจะทำและเราไม่ได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเพื่อเป็นเพียงตรายางประทับสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลที่จะทำโครงการที่ยังไม่มีการศึกษาออกมาอย่างถ่องแท้แน่นอนไว้ก่อนหน้าที่ของกรรมาธิการคือหาคำตอบให้กับประชาชนครับท่านประธานว่าจริงๆแล้วแลนด์บริดจ์ที่เราจะสร้างเนี่ยมันคุ้มค่ากับการลงทุนจริงๆหรือไม่และมันมีโครงการอื่นที่ดีกว่านี้ให้กับพี่น้องชาวภาคใต้และพี่น้องคนไทยทั้งประเทศหรือไม่นะครับท่านประธานขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ